ชาวเน็ตแชร์ว่อนภาพปัจจุบันอดีตนางเอกผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ อดีตนางเอกระดับตำนานอู่เชี่ยนเหลียนวัย ห้าสิบหก ปี เคยโด่งดังจากภาพยนตร์สุดคลาสสิกผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ คู่กับหลิวเต๋อหัวกลายเป็นที่สนใจของชาวเน็ตอีกครั้ง หลังมีภาพของเธอถูกแชร์บนโลกโซเชียลมีเดียจีน แผ่นดินใหญ่เผยให้เห็นลุคที่เปลี่ยนไปชัดเจน ในภาพที่ถูกแชร์อู่เชี่ยนเหลียนปรากฏตัวในลุคเรียบง่าย สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีเทา ทรงผมสีดอกเลาถูกปัดไปด้านหลัง แม้ใบหน้าจะดูมีร่องรอยของกาลเวลา แต่โครงหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอยังคงชัดเจน แฟนๆหลายคนให้ความเห็นว่าเธอย้อมผมกลับมาเป็นสีดำอาจทำให้ดูสดใสขึ้นเหมือนในอดีต อู่เชี่ยนเหลียนเคยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุค เก้าสิบ กับผลงานภาพยนตร์ซีรีส์มากมาย ด้วยเสน่ห์และฝีมือการแสดงที่ไม่เหมือนใครอย่างไรก็ตาม หลังแต่งงานกับสามีที่อยู่นอกวงการในปี สองพันหก และให้กำเนิดลูกชายในปี สองพันเจ็ด เธอเลือกถอย ออกจากวงการบันเทิงและใช้ชีวิตส่วนตัวเงียบสงบตลอด สิบแปด ปีที่ผ่านมา เธอแทบไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะเลย การปรากฏตัวครั้งนี้ล่าสุดทำให้แฟนๆ หวนคิดถึงช่วงเวลาที่เธอครองใจคนดูทั่วเอเชีย แม้กาลเวลาจะผ่านไปแต่เสน่ห์อู่เชี่ยนเหลียนยังคงตราตรึงในความทรงจำของหลายๆคน งานนี้ชาวเน็ตยังคงจับตาดูว่า เธอจะกลับมารับงานแสดงอีกต่อไปหรือไม่ ขอบคุณที่นี่ ดอทคอม ค่ะ